โปรแกรมจิต ดึงดูดสิ่งดีๆทุกวัน ฟังได้ทั้งตอนเช้าและก่อนนอน ฟังต่อเนื่องอย่างน้อย 21 วัน ฉันอยู่กับปัจจุบัน อย่างมีความสุขยั่งยืน ฉันเปิดรับความท้าทายของโลกใบนี้ เพื่อให้ชีวิตมีสีสัน ฉันมีความสุขเบิกบาน ล้านเท่าพันเท่า ฉันมีสติกับทุกเรื่องที่เข้ามา ฉันรู้สึกถึงความสุขในโลกใบนี้ ผ่านร่างกายฉัน ผ่านจิตใจของฉัน ฉันคือความสุขและความสำเร็จ มันคือธรรมชาติที่แท้จริงของฉัน ฉันได้รับบางสิ่งบางอย่างที่เอื้อต่อความสำเร็จทุกวัน ฉันรู้สึกดีและมั่นใจมากขึ้น ฉันหยิบจับอะไรก็สำเร็จ ฉันบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ทุกวัน แหล่งกำเนิดความสำเร็จอยู่ตรงนี้ในตัวของฉัน ฉันรับรู้ตัวตนของฉัน ฉันเต็มใจเปิดคลังความสุขและร่ำรวยขึ้นมา ฉันมีความสุขกับความเป็นตัวเอง ฉันค้นพบสงบจากการรับรู้ความเป็นตัวเอง ความสุขคือภาวะโดยธรรมชาติของตัวฉัน ฉันสร้างอาณาจักรแห่งความสุขความสำเร็จทุกวัน ความสุขทำให้ฉันทำทุกอย่างราบรื่น ชีวิตนั้นง่ายนัก ชีวิตนั้นง่ายนัก ฉันเชื่อมั่นในศักยภาพตัวฉัน ฉันรับรู้ถึงความทรงพลังของตัวฉัน ชีวิตจึงง่ายตามสิ่งที่ฉันปรารถนา เงินหาง่ายมาก ทุกอย่างสำเร็จง่ายมาก ฉันปิติสุขอย่างแท้จริง กับความสุขจากการมีตัวตนของตัวเอง ฉันรับรู้ได้ทันทีว่า ความปิติสุขเช่นนี้ คือธรรมชาติที่แท้จริงของตัวฉันเอง ฉันมีความสุขขั้นสูงสุด เหนือทุกอย่างที่ฉันเคยรู้สึกมา ฉันใช้ชีวิตอยู่ในสภาวะงดงามทุกวัน ฉันจึงดึงดูดสิ่งดีๆทุกวัน ฉันดึงดูดสิ่งดีๆทุกวัน ฉันดึงดูดเงินทุกวัน สำหรับฉัน การหาเงินเป็นเรื่องง่ายมาก สำหรับฉัน ความสำเร็จเป็นเรื่องง่ายมาก ฉันค้นพบความเบิกบานในตัวเอง ซึ่งมันไม่มีวันจางหายไป ไม่แม้แต่ชั่วขณะเดียว ความสุขและสำเร็จนั้นอยู่ในตัวฉันเสมอ ความสุขนี้คล้ายกับการตกหลุมรัก ฉันรักการเป็นตัวเอง ฉันคือตัวตนที่ไร้ขีดจำกัด ฉันไม่ต้องใช้ความพยายามใดๆ เพราะศักยภาพและสิ่งที่ฉันปรารถนาทั้งหมด อยู่ภายในตัวฉัน ฉันค้นพบตัวเอง ฉันค้นพบสิ่งที่ฉันเป็น ฉันค้นพบสิ่งที่ฉันปรารถนา ฉันพบกับความสุขสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ฉันค้นพบความร่ำรวยในตัวฉัน จิตใจของฉันเชื่อทุกอย่าง ที่ฉันปรารถนา จิตใต้สำนึกรับรู้ก็ทำให้ทุกอย่างปรากฏขึ้นมา ตามสิ่งที่ฉันปรารถนา ฉันได้รับทุกสิ่งที่ฉันปรารถนาในตอนนี้ ฉันเสกสร้างเนรมิตทุกอย่างที่ฉันปรารถนา ง่ายๆ สบายๆ ฉันเข้าใจตัวตนที่ไร้ขีดจำกัดของฉัน ฉันส่องสว่างและเจิดจรัสในโลกของความมั่งคั่ง ฉันคือความสุขทุกช่วงเวลา ความสุขคือธรรมชาติที่แท้จริงของฉัน ฉันรับรู้ความสุขจากธรรมชาติที่แท้จริงของตัวเอง ฉันมีความสุขไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาไหนของชีวิต ฉันได้สัมผัสกับช่วงเวลาอันอัศจรรย์ คือฉันค้นพบตัวตนของฉันเอง ตัวฉันเองคือความร่ำรวยอยู่แล้ว ความอุดมสมบูรณ์และร่ำรวย คือธรรมชาติที่แท้จริงของฉัน การรับรู้ถึงความร่ำรวย ความรู้สึกถึงความร่ำรวย เสกสร้างความร่ำรวยให้ปรากฏขึ้นมาทุกขณะ ความร่ำรวยเกิดขึ้นจากความงดงามในจิตใจของฉัน ฉันรู้ว่าตัวฉันคือความร่ำรวย ฉันคือความร่ำรวยจากการรับรู้และความรู้สึก โลกภายในของฉัน สร้างโลกภายนอกให้เกิดวัตถุที่ร่ำรวย ชีวิตฉันได้ดั่งใจทุกเรื่องที่ฉันปรารถนา จักรวาลบันดาลสิ่งต่างๆตามใจฉัน จักรวาลนำเสนอสิ่งที่ฉันต้องการในทันที ยิ่งฉันมีความสุขความสำเร็จเท่าไหร่ ชีวิตก็ยิ่งสบายขึ้นเท่านั้น ฉันลื่นไหลกับทุกเรื่องที่ฉันทำ ความสุขอยู่ภายในตัวฉัน ความร่ำรวยอยู่ภายในตัวฉัน ฉันดึงดูดสิ่งดีทุกวัน ฉันอนุญาตให้ความสำเร็จ ความร่ำรวย ความอุดมสมบูรณ์ เข้ามาหาฉันทุกเวลา ทุกวัน ง่ายๆ สบายๆ ฉันมองเห็นตัวเองประสบความสำเร็จทุกวัน ฉันมองเห็นตัวเองมีความสุขจากการมีเงิน ฉันเห็นตัวเองมีความสุขจากการสำเร็จในสิ่งที่ฉันปรารถนา ฉันเชื่อใจจักรวาลที่บอกทางฉันเสมอ ฉันฟังเสียงในหัวใจฉันเอง ฉันเชื่อว่าสิ่งที่ฉันคิดทรงพลังที่สุด ฉันไร้ขีดจำกัดจากโลกภายใน และมันผลักดันไปสู่โลกภายนอก ความร่ำรวยที่ฉันปรารถนากองอยู่ตรงหน้าฉันแล้ว ฉันสำเร็จตั้งแต่ความคิดและจินตนาการของฉัน พลังไร้ขีดจำกัด เสกสร้างทุกสิ่งที่ฉันปรารถนา ผู้คนมากมายเข้ามาหาฉันทั่วโลก ผู้คนมากมายนำเงินมาให้ฉันก้อนใหญ่ ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่เข้าบัญชีทุกวัน ชีวิตนี้เรียบง่ายนัก ชีวิตนี้สำเร็จง่ายนัก ชีวิตนี้ร่ำรวยง่ายนัก ทุกเหตุการณ์ทุกอย่างเกิดขึ้นเพื่อฉัน ทุกอย่างทุกเหตุการณ์เกิดขึ้นในเวลาที่ถูกที่ควร มันไม่ได้เร็วเกินไปหรือว่าช้าเกินไป แต่ทุกอย่างมันง่ายที่สุดที่จะเข้ามาหาฉัน ความสำเร็จเข้ามาหาฉันง่ายๆ ความร่ำรวยเข้ามาหาฉันง่ายๆ ฉันเต็มใจเปิดรับความอุดมสมบูรณ์นี้ การมีความสุขและร่ำรวยเป็นเรื่องง่ายมาก ฉันได้รับความสำเร็จ ความสุข ความร่ำรวยง่ายมาก ฉันเป็นสาเหตุของความสุขและความร่ำรวย ทุกอย่างเกิดจากภายในของฉัน ฉันยินยอมให้ทุกอย่างเป็นไปตามครรลองของมัน ฉันเชื่อว่าจักรวาลจัดสรรให้ฉันสำเร็จง่ายๆ ฉันเชื่อว่าฉันประสบความสำเร็จง่ายๆ การตื่นรู้คือสิ่งที่ฉันทำอยู่ตอนนี้ การปิติสุขคือสิ่งที่ฉันเป็นอยู่แล้ว การเป็นเศรษฐีที่ร่ำรวยและมีความสุขคือสิ่งที่ฉันเป็นอยู่แล้ว ฉันรู้ว่าฉันปิติสุขและร่ำรวยอยู่เสมอ ฉันตื่นรู้ในขณะนี้ว่า ฉันร่ำรวยและทรงคุณค่า และประสบความสำเร็จจากโลกภายใน ฉันจึงดึงดูดสิ่งดีๆทุกวัน สิ่งดีๆเข้ามาแล้ว สิ่งดีๆเข้ามาแล้ว เรื่องดีๆเข้ามาแล้ว ฉันได้รับความร่ำรวยแล้ว ฉันประสบความสำเร็จแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ